สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง Brimychannel นะฮะ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับโหมด Battle Royale นะครับ คือต้องมาเล่นคนเดียวอะนะครับผม คือวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะเล่นให้ถึงแรง Elite นะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแรง Elite แล้วนะครับ ตอนนี้แรงผมอยู่ Veteran นะครับผม Veteran V นะครับผมก็อีกนิดเดียวก็จะถึง Elite แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นให้ถึง Elite แล้วกันนะครับ โอเค พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยผม เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ตัวละครใหม่มา2ตัว นั่นแหละ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่านะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวละครใหม่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่เป็นไง อันนี้คือตัวละครใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะ2ตัวนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะเล่นตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ นี่ กดใช้งานจึ๊บ เยี่ยม โอเค งอ สวยเลยครับผม กดออก โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามากดเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คนเดียวนะ โดดๆ เริ่ม เนี่ย โอเคครับ เข้าเกมโคตรไว โอ้โห อันนี้ผมปรับเป็น FPS นะ เพราะว่าผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่า มันจะได้เหมือนคอมนะครับ สวัสดีครับ ฟัน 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 ยังไงเรา ฟัน ฟัน กระโดด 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 นั่ง กระโดด กระโดด นั่ง ยืน นั่ง ยืน นั่ง ยืน กระโดด กระโดด อะไรมึงเล่า อะไรเล่า อะไรเล่า โอเค มาครับผมเข้าเกมแล้ว นี่ โอ้โห โคตรเท่ อยากได้มานานแล้วตัวแบบเนี้ย คือหายากมากๆ ไม่ได้หายากหรอก คือผมลุ้นไม่เคยจะได้สักที อันนี้คือมันแจกฟรีนะครับ ล็อกอินตามวัน 7 วันก็ได้เลยนะครับผม ลงไหนดีวะ เอาลงไหนก็ลงไป กด โอเค ลงเมืองตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย มีคนลง นี่ครับ ลงฮีทแล้วกัน เมืองฮีท นี่ครับ โอเค ไปครับภารกิจตามหาปืน M13 นะครับ เป็นปืนที่มาใหม่ใช่ไหม แล้วก็เป็นปืนที่โคตรแรง บอกได้เลยว่าผมโคตรชอบ สเก็ตไม่เอาหลบไป แล้วก็เดี๋ยวติดปืนก่อนแป๊บนึง โอเคครับ ระเบิด เก็บมา หา M13 กับ P90 นะ บอกได้เลยว่า P90 ในเกมนี้เนี่ยโคตรนิ่ง ปืนแม่งนิ่ง และกระสุนอย่างเยอะ ระเบิดอีกแล้ว เก็บมา ระเบิดควันด้วย เก็บ เก็บ ระเบิดแฟลชเก็บมา ระเบิด เก็บมา เปิร์กไม่เอา โอเคครับ กระโดด เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ อ๋อ AKS ไม่เอา ไม่เอา เสียงเหมือนเท้าเลยว่ะ กระโดด โอ้โห ไม่เข้าวะ กระโดด โอเค เก็บกล่องมา โอเค กระเป๋า2 เก็บมาครับผม M13 นี่ยังไม่เจอเลยอ่ะ หายากมาก ปืนอะไรเนี่ย ช็อตกัน โอ้ย ปืนลั่น รีโหลด โอเค เฮ้ย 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 เสียงปืน เสียงปืน เก็บมา เพิ่มเป็น8ช่อง เสียงปืนว่ะ ช่างมัน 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 ปล่อยมัน ปล่อยมัน กระโดด โอเค เฮ้ย ปืนคาว่ะ แต่ไม่เอา M13 อยู่ไหนวะ เก็บ M4 มาแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยว ทิ้งลูกซอง โอเค เสียงตีน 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 มาดิ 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 เข้ามา เข้ามา เปิดประตูเข้ามา แตกไปครับ นั่นแหละ รีโหลด BM13 ไหม ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรครับ เปิดประตู โอเคครับ มีหน่อยเธอ อยากได้ เอ๊ะ บ้านหลังนี้เหมือนผมฟาร์มไปยังวะ ฟาร์มไปแล้ว แต่มีเสียงเท้า กระโดด ยังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไงสิ อยู่ไหนวะ บนหัวแน่เลย เอ้ย มึงอะไรแล้ว แตกไปคนจีน
Airdrop incoming.
นี่ไง เอามานี่เลยครับผม เป็นปืนใหม่เหมือนกันนะครับผม ปืนนี้คล้ายๆสกานะ แต่ว่ามันเขียนว่า M อะไรสักอย่าง M17 มั้ง นะครับ เป็นปืนคล้ายๆสกา แล้วถือปืน แล้วดูท่าจับปืนดิทุกคน จับปืนโคตรหน่วยรบพิเศษ เหมือนกับไอ้นี่เลย M13 เลย M13 ก็ถือปืน ถือแบบนี้นะครับ ได้แล้วปืนดี ปืนดีหนึ่งกระบอกได้แล้วครับ ไปฮะ เข้าวงดีกว่า M13 ไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้ M17 ก็ยังดี นะครับ เก็บมาครับ เอ้ย ดอท EOTech เก็บมา EOTech แบบไหนไม่รู้ ไอ้อันนี้มันดอทรุ่นเก่าเลยนี่ว่า ดอทเก่าในซีซั่นแรก ยิงอะไรยะ reload อันนี้ reload เร็วอยู่นะ เก็บมาครับ เปิด โอเค เปิดประตูเข้ามาแล้ว มาดิ มาดิ ยิงมา แตกไปครับ ไอ้จีน reload อย่าทะลึ่ง ไม่มีเหรอวะ M13 ไม่เป็นไรครับ M13 ไม่มีไม่เป็นไร โอเค มีคิสวางอยู่ตรงนี้แต่ไม่เอา เฮ้ยแต่เปลี่ยนเถอะวะ เพราะว่า ปืนมันซ้ำกันแล้ว มันใช้กระสุน2อันนะครับ เก็บมา ปืนคิด ไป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  เปลี่ยนรถดีกว่าวะ รถนี้แม่งแซดเกินไป ลง โอเคครับ รีก่อก่อนเลยอย่างอันดับแรก โอเค ขึ้น ไปครับ เข้าวงต่อครับ วงมันยังอยู่อีกไกล ภารกิจรอบนี้เราไม่สำเร็จนะครับ เราไม่เจอ M13 ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็เจอปืน KS 141 แล้วกัน เป็นปืนคล้ายๆสกานะที่ผมใช้อยู่เมื่อกี้ เฮ้ย มีฮอวะ เอ้ย ขับฮอดีกว่า ขับฮอดีกว่า ไหนๆก็มีฮอแล้ว ขับฮอดีกว่าฮะ เมื่อกี้เห็นฮออยู่ อุ้ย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  ลง โอเคครับ ไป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  มีเสียงปืน มีเสียงปืน เสียงปืนขวามือครับ บนเนินเขาแน่ เราไม่สนใจฮะ เรามาเอาฮอ ฮอไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นฮออยู่ เอ้า แล้วฮอไปไหนอะ เมื่อกี้ยังเห็นรูปฮอขึ้นอยู่เลย
What? What the fuck?
ดูในแมปดิ โอ้โห อยู่อีกที่นึงเหรอ เวนเอ้ย ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็มีรถขึ้น โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเอาฮอก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไอ้บ้า มันมีคนขับฮออยู่ ก็นึกว่าฮอแบบว่าไม่ได้ใช้แล้ว อะไรวะ แล้วมาเพื่อ โอเค เข้าวงเลยดีกว่าครับ เหลืออีก40คนนะฮะ จังหวะนี้
A few moments later.
อะไรเก็บเลือด แตกไปครับ นั่นแหละ reload อย่าทะลึ่ง มีเสียงปืน เก็บระเบิดมา กระเป๋าเต็มอีกข้างหลังเข้า หลังเข้า หลังเข้า ไหนวะ ไหนวะ ไปไหนวะ เนี่ย เนี่ย แตกไปครับพี่จีน reload เฮ้ย มีเพิ่ม แตกอีกคนนึงครับผม reload โอเค ใส่เกราะ เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ เฮ้ย มันเยอะจังวะ เฮ้ย มันเยอะ มันเยอะ แตกไปอีกคนนึงครับ คนจีน reload โอ้โห ตาย3ศพอะอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่ไง P90 เจอแล้ว เจอแล้ว P90 เก็บมาครับ เก็บมาฮะ P90 เย้ เก็บเลือดมาด้วย ได้ P90 แล้วครับทุกคน ปืนโคตรดี อันนี้คือ 50 นัด แต่ถ้าเสริม magazine เข้าไปอ่ะ ใส่ perk magazine เข้าไปอ่ะ 80 นัดบอกเลย โคตรเยอะ แล้วกระสุนแบบยิงแบบ ปืนโคตรนิ่ง โอเคครับ ขึ้นรถดีกว่า ขึ้น โอเค ไปกันต่อครับ เหลืออีก25 คนครับ แล้วอยู่ในวงแล้ว เดี๋ยวหาที่เล่นดีกว่าวะ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลทรายนะ ต้องอยู่ที่สูงครับผม เฮ้ย มี airdrop ข้างหน้า ไม่ drop รถถังมาหน่อยวะ อยากเล่นรถถังอะ ถ้า drop รถถังนี่โคตรดี airdrop อยู่ข้างหน้าครับ ผมว่าอยู่ที่สูงอะดีสุดแล้ว เดี๋ยวหาที่สูงเล่นก่อนนะครับ ตรงไหนดีวะที่สูง เฮ้ย คน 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 เจอคน เจอคน เปิดก่อนเลยนี่ เอาหาไม่เจอดิ หาไม่เจอ หาไม่เจอ กรอบแตกแล้วนะครับผมเมื่อกี้ หัวแตกไปครับพี่จีน รีโหลด เสียงฮอ เสียงฮอ วิ่งไปด้วยครับ ผมว่าเราวิ่งไปดีกว่า เพราะว่าวงมันอยู่ใกล้ๆเอง ถ้าเจอปืน M13 นี่ผมไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าผมเจอปืนที่ผมชอบแล้ว <laughs> อย่างน้อยก็ได้ปืน 141 มาก็ยังดี มันใช้ได้เหมือนกัน นี่ไง M13 <laughs> เจอแล้ว M13 จะเอาดีปะวะ ไหนๆผมก็เก็บปืนนี้มาแล้วอะ เอาหน่อยก็ได้อะ ทิ้ง P90 ไป เก็บ M13 ขึ้นมา โอเคครับ เนี่ย M13 ทุกคนเห็นปะ นี่ครับ ปืนโปรดเลยปืนนี้ M13 เดี๋ยวหา Red Dot ให้แม่งก่อน Red Dot ไม่มี เห็นแล้ว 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 โอ้ย แป๊บหนึ่ง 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 แตกไปครับพี่จีน reload ช้ามาก เฮ้ย ของแต่ง เก็บมาครับ นี่ ได้แล้ว M13 แบบแต่งครบชุด 40 นัด อันนี้คือ AirDrop นะครับ มันเป็น AirDrop ที่แบบเอาไว้แบบว่าแต่งปืนนะครับ คืออันนี้ผมแต่งมาตั้งแต่อยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับ ผมแต่งมาตั้งแต่อยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับ ก็เลยแบบว่านี่ได้แบบครบเซตเลย จะได้ไม่ต้องวิ่งหาอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ พร้อมฮะจังหวะนี้ ใส่กอก่อน จึ๊บ มี AirDrop อยู่ข้างหน้าอีกแล้วครับ โอเค ใช้ M13 แล้วกัน อันนี้คือผมแต่ง full แล้วนะ M13 อ่ะ แต่งหน้าล็อบบี้นะครับ เราสามารถแต่งหน้าล็อบบี้แล้วก็ save ได้นะครับ มันก็จะมาแบบว่าตาม AirDrop อะไรอย่างนี้ อันนี้มี AirDrop ด้วยนะครับ ยังไม่มีใครเอานะเนี่ย เหลือ 8 คนครับ รวมผมด้วยตอนนี้ก็เหลือประมาณ 7 คนใช่ไหม กระโดด กระโดด โอเค เฮ้ย มีคน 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 เอ้ย แล้วกูจะลงไปทำไมเล่า โอ้โห เวรกรรม กดลงเฉย มี2คน มี2คน มันมี K9 มันมี K9 เอาระเบิดไป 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 โอ้ ตายครับ ไอเวรเอ้ย มัวแต่ปาระเบิด โอ้โห จบกันที่6 <laughs> มัวแต่ปาระเบิด ไอเวร ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็ที่6วะ โอ้โห อะไรอะ มัวแต่ปาระเบิด แล้วเมื่อกี้ผมก็กดผิดด้วยไง ตอนแรกผมจะแบบว่าอะไรวะ นอนหมอบยิงบนเนินเขา แล้วทีนี้ผมเสือกกดสไลด์ไง มันเลยแบบถลายลงไป โอ้โห เวรกรรม ปืน M13 ผมเพิ่งยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย โอ้โห กดออกไหมฮะ ไหนดูดิ Elite ยัง Elite ยัง Elite แล้ว นั่นแหละ โอ้โห สุดยอด Elite แล้ว นี่ครับ ผมขึ้น rank Elite แล้วครับผม โอเค ภารกิจสำเร็จครับ วันนี้กดออกไปฮะ โอ้โห อีกนิดเดียวเวล50 กดข้าม โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเกม Call of Duty Battle Royale นะครับผมชอบกันไหมฮะ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแรง Elite นะครับผมโอ้ยขึ้นแรงนี้สักทีเล่นตั้งนานนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย